ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทาง CeraVe นะครับชวนมานะครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้เจอกับทุกคนนะฮะ
อืม
ครับ
ยังไงแฟนๆเยอะมากดูดิติดขอบงานเลยไอ้รักไทยแฟน
สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เออ
ครับผม
อันนี้ถือเป็นวันแรกที่มาเจอเขาหลังจากซีรีส์ on
เออใช่ครับผมเป็นเป็นงานแรกเลยครับผมหลังจากซีรีส์ อี พี หนึ่ง on ไปเนาะ
อืม
ครับผมก็ ก็กระแสตอบรับดีนะ
มากมาก
ดีนะเออ อี พีหนึ่ง
เออตั้งแต่วันที่ดูตอนแรกเลยเนาะ
ครับผมโอ้ยแต่พี่ฟอนพี่บุ๊คเขาน่ารักใช่ไหมเออ
เออแล้วก็เป็นน้องใหม่เข้ามาในแก๊งเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม
แต่มีคนบอกว่าเราตกมัมหมี่ได้ตั้งแต่ อี พี แรกเลยที่บอกว่าเออ
จริงเหรอ โอ้ยขอบคุณขอบคุณนะครับผมก็
เป็นยังไงบ้าง
อี พี หนึ่งยังออกมาติดเดียวอยู่
เออขนาดนิดเดียวไง
<laughs> ติด
ขนาดนิดเดียวคุณยัง
นิดเดียว
เออ
ได้
นิดเดียว
เอาติดเดียว
ออกแล้วนะ
คนอื่นเออ
แหมแต่ว่า
ยังไงบ้าง
ครับก็
happy
happy happy ครับผมดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบ อี พี หนึ่งนะครับผมยังไงก็ฝากดู อี พี ต่อไปอยู่กันยาวๆอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกอะห้าเดือนกับอีกยี่สิบวันครับผม
พอมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกหลังจากที่เราย้ายมาที่นี่
ครับผม
ความกดดันในการที่แบบเราเฝ้าดูคอมเมนต์แม้เราจะออกมานิดเดียวแต่ว่าได้รับกระแสขนาดนี้มันขนาดไหน
โอ้ยก็ เอาจริงๆผมนั่งไถ
กดดันไหม
ดูคอมเมนต์ทุกวันเลย
หรอ
ใช่ใช่ครับผม
มีคอมเมนต์ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบเออมันประทับใจมันทำให้เราแบบมีไฟต่อ
จริงๆจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์มากครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับทั้งพี่ฟอร์ดบุ๊กทั้งผมแล้วก็พี่เพิร์ดนะครับแล้วก็พี่จูมาร์คนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับผม
ความกังวลความกดดันมันหายไปไหมพอเห็นแบบการตอบรับจากแฟน
โอ้ยหายไปเยอะมากเลยครับพี่เพราะว่า เอาจริงๆตอนแรกเครียดมากเพราะว่ารู้ไม่คือเราเป็นน้องใหม่ด้วยไงแล้วเรามาคู่กับพี่เพิร์ดเนี่ยเรารู้สึกว่าพี่เพิร์ดเขาคือแบบหุยดาราดังแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงเพราะว่าเรารู้จักพี่เพิร์ดมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ
อ่าเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ตอนนั้นบวกกดดันด้วยครับผมแต่พอผลงานออกมาก็
เออ
ขอบก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบผลงานครับผม
ตอนนี้เรามีหมักหมี่เพิ่มคนแล้วนะ
นี่
อี
<laughs> ยิ้มทำไมเรายิ้มทำไม
อ่ะให้ส่งให้ส่งอ้อนมัมหมี่ได้ไหม
เออ
อ๋อ
อ้อนมัมหมี่ได้ไหมคะ
เออ
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับผมฝากทุกๆคู่เลยนะครับ
จะมีอย่างอื่นนอกจากมัมมัมเอ้ยนอกจากมัมหมี่ไหม
<laughs>
มีแฟนสาวไหมมีพี่สาวไหม
เออ
เอาจริงๆอยากอยากอยากได้พี่สาวมากกว่านี่
อ๋อ ยังไง
<laughs>
ตรงนี้มันได้ได้อย่างเดียว
ไวไวไวแถวนี้ก็ไปไกลหมด
โอ้ย ผมออกจะหล่อเท่ขนาดนี้เออใครบอกผมน่ารักไม่มีหรอก
เออ
เอออันนี้คือการันตีโดย
โดยรวมผมเอง
โดยตรงผมเองใช่ครับผม <laughs> เหมือนพี่บุ๊กอะยังไงอะกลายเป็นนรบ
อ่า
น้องลูกบุ๊ก
เออ เออ
บุ๊กกี้บุ๊กกี้
เอออยากรู้ว่าซีรีส์นี้เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเราจะได้เห็น
ครับผมก
สปอ็ยหน่อย spoil หน่อย
ให้ spoil ใช่ปะ เดี๋ยวมันจะหลุดเอานะ
อ่า
เอาเท่าที่ได้
เออ เออ
ครับก็ เอางี้ดีกว่าช่วง อี พี แรกๆก็จะเป็น part ของพี่ฟอร์ดบุ๊กก่อนนะก็จะอาจจะมีเพิร์ธแซนต้ามีพี่จูมาร์คมาแซมแซมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอติดตามนะครับผมรอติดตามรับรองว่าพี่ฟอร์ดบุ๊กเดือดมาก
เออ
นี่พูดแค่นี้เดี๋ยวหลุด
เรารีวิวหน่อยได้ไหมเราเห็น part ของพี่เขาไปแล้ว
เออเขาเป็นยังไง
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็อุ้ยรู้สึกว่า ประทับใจเพราะว่าไม่เอาจริงๆรู้สึกว่าพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กนี่เล่นเก่งมากรู้สึกว่า ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะเราเราดูแล้วเราชอบนะตัวเราเองก็ชอบมากๆครับผมแต่ก็รอลุ้นว่าของตัวเองจะเป็นยังไง
อ่ะแล้วถ้าพี่คู่พี่จูพี่หมาล่ะ
คู่พี่จูพี่มาใช่ไหมครับผมก็โอ้ยสองคนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเขาเล่นเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่แล้ว
อ่าอ่ะแล้ว
ใช่ไหมแมนโบร
ของเราล่ะเพิร์ธซานต้าเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะยังไงคะในความมืดมนแล้วก็ไปแสงสว่างเนี่ยค่ะมันจะดำเนินยังไงดีคะ
เออมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ เออมันก็ น่าจะช่วง อี พี กลางๆเลยครับผมอาจอาจจะเข้าสู่ part ของเพิร์ธแซนต้านะครับก็ เอาจริงๆลากกองล่าสุดที่เราไปเล่นมานี่ เรายังรู้สึกเขินอยู่เลย
อุ้ยมันมี moment หรอ
<laughs> ไม่มันก็เข้าเข้าซีนกับพี่เพิร์ธแล้วมันรู้สึกมีมีความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
อะไรอะไรในตัวเขาที่ทำให้เรา
อ่าใช่ใช่ อะไรในตัวเขาด้วยนะเวลา จ้องเวลาจ้องตาอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ
ยังต้านทานไม่ได้หรอวันนี้
มันก็ มันก็มีเขินบ้างเออใช่ครับผม
แต่เราเห็นหวานอยู่นะอยู่เบื้องหลังอยู่ในกองเนี่ย มีเต้นมีอะไรอย่างงี้กัน
ก็ ก็ใช่ก็ชวนพี่เพิร์ธเต้นครับว่างๆก็ตกใจเหมือนกันอย่างล่าสุดที่ไลฟ์นี้พี่เพิร์ธเป็นคนชวนผมนะเอาจริงๆนะตกใจปะ
เออ เออ
เดินมา
เธอก็ตกใจหลายเรื่องมากสำหรับเธอมีเธอเข้ามาเออ
<laughs> เดินมา ต้าต้า เดี๋ยวเลิกกองไลฟ์กันหน่อยนะ นี่
เธอเป็นเธอเป็นตัวทำลายกำแพงมืดมนของเขาไง
ก็ โอ้ยแต่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
เออแล้วเรายังไงเราตอบรับทันทีมีจุกคิดเล่นตัวหน่อยไหม
อ๋อมาก็ตอบรับครับผมก็พี่เขาชวนอะไรก็เราก็อยากสนุกสนุกนะครับผมอยากรับ support ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพอเราได้ partner ที่แบบเออมันดูเข้ากัน การทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆอะไร
ครับผมก็ เอาจริงๆรู้สึกว่ากับพี่เพิร์ธนี่ง่ายมากเพราะว่าด้วยความนิสัยน่าจะคล้ายๆกันด้วยบางทีมันเลยแบบสนิทกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปไหนไปกันชวนชวนกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่เขายอมไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อีกหนึ่งเวทีที่มันร้อนเหลือเกินที่วันนั้นเราไปพูดกันคือเวทีอะไรนะสกู
สกูสตาร์
เออทำไมคะวันนั้นก็ตกมัมหมี่ไปเหมือนกันตอนนี้โกยหมดเลยใช่ไหมคะลูก
อ่า เดินหม่ำมีเหรอหม่ำมีแน่เหรอแน่
เออแฟนสาวเอาแฟนสาว
ถอดถอดเสื้อกล้ามขนาดนั้นโอ้โหได้หม่ำมีจบเลย
เออเราซุ่มเหรอเราซุ่มหรือว่าเราออกกำลังกายแบบนี้มาอยู่แล้ว
ก็ช่วงนี้ออกกำลังกายครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยากฟิตหุ่นครับผมมีแต่คนบอกว่าตัวบางไป อะไรอย่างนี้เราก็อยากเพิ่มความหนาของตัวออกมา
เป็นไงคะผลตอบรับใน part ที่เราออกกำลังกายมาแล้วก็เราได้โชว์บน stage
ก็ เอ่อเห็นเห็นรูปร่างตัวเองแล้วก็ดีใจดีใจ <laughs> ใช่แต่สุดท้ายแฟนคลับก็บอกว่าน้องตัวจิ๋วน้องจิ๋ว
เสียงกรี๊ดดังลั่นเลยนะ
<laughs> น้องจิ๋ว
แล้วยังต้องไปเพิ่มอีกไหมคะลูกหมายถึงว่าต้องไปออกกำลังกายยังมีเป้าหมายอะไรอีกไหมร่างกาย
ครับ เอ่อช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ยังไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ครับผมเพราะว่าถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่าพี่เพิร์ธเอา
อ่า
นะ
อ่ะแต่จริงๆร่างทองในความคิดของเรามันอยากเป็นประมาณไหน
ร่างทองเหรอร่างทอง เอาจริงอยากได้ประมาณพี่บุ๊กนะ หุ่นพี่บุ๊ก พี่บุ๊กหุ่นพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
พี่โป๊เลยเหรอ
<laughs> อาจจะจะใหญ่ไปนะ
เออ
แต่เรารู้สึกว่า มันแมนดีมันมีความแบบ muscle อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนงานเพลงอะคะหลายๆคนก็
ครับงานงานเพลงใช่ไหมก็ เอ่อ ยังไงก็งานเพลงนี้คิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับผมน่าจะมีแน่นอน ครับก็ รอติดตามกันนะครับฝากฝากด้วยนะครับผม
เพราะอย่างวันนั้นหลายคนก็เซอร์ไพรส์กับแบบทักษะการร้องการเต้นของแบบซานต้ามากเลยนะ
เร็วๆนี้ โอ้ย ขอบคุณนะครับผมก็น่าจะอยู่ที่เสียงจากทุกคนแหละว่าแบบอยากอยากให้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าพี่ให้สมมติถ้าให้โอกาสทำเพลงอยากทำเป็นแนวไหน
อืม เอาจริงๆถ้าทำเพลงใช่ไหม
ซิงเกิลแรกของเราเลยอยากเป็นแนวไหน
อยากเป็นแนวเต้นแบบเดือดๆนะครับเอ้
อ่ะเดือดเบอร์ไหน
เต้นแบบ
เหมือน stage วันนั้นเลยนะ
เดือดเบอร์ไหน
เดือดเบอร์ไหนอ่ะ เราเราอยากสู้เพลง Secret ของพี่เพิร์ธได้ นี่
เขาเพิ่งเดบิวต์เราจะโค่นเขาเลยทันที
ไม่ก็มา เวลาไปออกงานคู่จะได้มีโชว์คู่ไง
อ่า
แบบความเดือดพอๆกันอะไรอย่างนี้
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะ
ครับผมก็ ซีรีส์ Perfect Ten Liner นะครับสายรหัสเทวดานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ on ไป อี พี หนึ่งแล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ดูได้พร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ค่ะอ่ะอินเสิร์ตค่ะ